กลัวไหม ไม่กลัว จริงอ่ะ
จริง
ยังไงเจ็บแขนไหมฉีดวัคซีนมา
เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้คุณครูที่โรงเรียนก็โทรหาแต่เช้านะครับ เดี๋ยวจะไปเซ็นเอกสารให้ลูก เพราะว่าวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะครับ ไปฉีดวัคซีน ก็เลยต้องเร่งไปเซ็นเอกสาร ก็ไปดูว่า นักเรียนที่จะได้ฉีดวัคซีนจะทำหน้าตากันยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้ว
เซ็น
นี่เอกสารที่คุณครูให้มาเซ็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาเซ็นเอกสาร เป็นไงอยากฉีดไหมวัคซีน
อยาก
เอออยากฉีดใช่ไหมเดี๋ยวจะดูว่าเวลาฉีดเสร็จเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะดูหน้าตาคนแบบโดนฉีดวัคซีน เดี๋ยว
บัตรประชาชนยังออกมาไม่ได้
เดี๋ยวคอยดูนะว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วอาการเขาจะเป็นยังไง
อือฮึ
ก็เซ็นเอกสารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลัวไหม
อืม
ไม่กลัว จริงอ่ะ
จริงก็หนูโดนเข็มมาหลายเข็มแล้ว
แล้วเอามาครับ ก็ที่จะฉีดนี้ก็จะเป็นไฟเซอร์นะครับ เดี๋ยวจะคอยดูว่าจะมีเด็กน้อยปวดแขนยกแขนไม่ขึ้นกันกี่คน ตอนนี้เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันนะครับว่าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย อาการจะเป็นยังไง เพราะว่าไฟเซอร์เนี่ยที่ผมฉีดนะโอ้ยกแขนไม่ขึ้นครับ2 วัน2 วันเนี่ยเวลาจะยกทีเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดอยู่ทั้งวันนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่าต้นหลิวเวลาฉีดวัคซีนแล้วอาการจะเป็นยังไงอ้าวยังไม่ได้เซ็นอีกหน้าหนึ่งเนี่ยอันไหนอ่ะ
นี่
อ่ะมีสามหน้านี่ตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวลงไปเซ็นใหม่
ปากกา
ถือไปวางไปรอที่โต๊ะลูก เวรกรรมครับเซ็นเอกสารไม่ครบ ก็นึกว่ามีแค่สองหน้า เป็นไงกว่านั่งลงนี่
หนู
โอ้เปิดเตลิด เปิดเตลิด ไปเซ็นหน้าสุดท้าย อะไรเนี่ย
ไปอะไร
ก็ตอนนี้เซ็นเอกสารครบแล้ว <laughs> เอา
เมื่อกี้มันไม่ครบ กิจกรรมผิดพลาด
เมื่อกี้เซ็นเอกสารไม่ครบ ตอนนี้เซ็นครบเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็กลับบ้านแล้วครับทีนี้ ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็คอยดูอาการนะครับว่าอาการเขาจะเป็นยังไง ไปเลยครับ เป็นไงเจ็บแขนไหมฉีดวัคซีนมา
เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแต่กินยาพาราแล้ว
เจ็บเยอะไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย ไปโรงเรียนไหวไหมพวกเนี้ย
ไหว
เอาแล้วน้องได้ฉีดไหม
ยังไม่ได้ฉีด
ก็สรุปแล้ว ฉีดวัคซีนก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าผมฉีดเนี่ยโอ้โหเจ็บแขนบรรลัยโคตรเลย ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ